สำบายดีครับ ทอดไข่ครับ ง่ายๆ อันนี้ใส่ผงนัวด้วยครับ แล้วก็ไอ้น้ำปลา แล้วก็ไอ้รสดีครับ นะครับ ที่แตกๆพอดีเลย ผักแล้วห่อนๆครับ นะครับปานจวดปานจวดจวดเลยครับผมเด้อปานคักปานยังครับนะครับ มือจับมือหนึ่งครับ มือจับมือหนึ่งเด้อจับมือหนึ่งครับนะครับจิแตกวะง่ายๆครับง่ายๆยกเข่าตื่นมายกเข่าครับทอดไข่กินครับครับผมได้ครับเป็นได้ครับสิแตกบ่ครับสิบ่เอเล่สินหรือเปล่าเด้อง่ายๆครับกินข้าวข้าวเหนียวนะครับเนี่ยแจ่วปลาแดกก็แซ่บแบบนี้สิบ่ใหม่แล้วบ่ทั้งลูกมันครับครับจะปีนนะครับบาดสิปีนสูตรได้แล้วครับที่กระทะครับครับจะบ่เนียนเลยนะครับเด้อเนียนเลยนะครับเดี๋ยวมันใหม่เราสิปีนนะครับปีนปึ๊บครับใหม่ครับพอดีครับนี่แหละครับบ่เนียนเลยเด้อแจกคือเก่านะฮะคือเก่าครับเขาครับแซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า กรอบจักหน่อยครับ นี่นะครับง่ายๆ ข้าวเหนียวตุ้ยไป โอ้ยฮ้อน อันนี้ครับง่ายๆครับ ต้องย่างบางไม้ครับกินง่ายๆ เก็บครับ นี่ใส่จานสบายเลยบาด มากินเนื้อกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับเด้อ ทอดไข่ครับง่ายๆข้าวคั่วครับ เราจะใส่จานเด้อครับบาด ดึงนี้มาก่อนครับ ขอมก่อนได้ป่ะเนี่ย อึ๊บนี่ ทำเองกินเองคือเราแซ่บคือเรา บึ๊บนี่ครับ เรียบร้อยครับบ๊ายบายครับผมเท่านี้แหละครับกินข้าวไป ง่ายๆครับ